ขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ ครับวันนี้ฟังมาหลายเรื่องแล้วก็คงจะได้อรรถรสนะครับพอสมควรนะครับ การที่เรามาวันนี้เนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เราจะจัดบ่อยต้องเรียกว่าตั้งแต่โควิดผ่านไปเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เราได้จัด แล้วก็การจัดอย่างเงี้ยก็เป็นการรวม เนี่ยมันก็คือพลังนะครับ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยผมได้มีโอกาสได้พูด หลักคิด วิธีคิดแล้วก็กลยุทธ์ หลังโควิดเนี่ยเรียกว่า post covid เนี่ยเราจะดำเนินอย่างไรเพื่อเราเนี่ยแข่งขันได้ หลายคนถ้ารู้จักจอยคอยเนี่ย วันนี้จอยคอยผ่านมา 18 ปีแล้วก็ย่างก้าวสู่ปีที่ 19 ในปีหน้าครบปีหน้า ใน 10 กว่าปีมาเนี่ยหลายท่านจะได้เห็นว่าคนที่เขาผ่านประสบการณ์ในการทำธุรกิจ บางคนก็ราบรื่นบางคนก็เจออุปสรรคบางคนก็ ล้มลุกคลุกคลานแต่ ในที่สุดแล้วเนี่ย หลายคนสำเร็จ และสำเร็จเพราะอะไร ก็อย่างที่บอกว่านอกจากกลยุทธ์ละมันต้องทำจริงด้วย เช่นเวลาเราวางแผนว่าเป้าหมายเราจะไปตรงนี้มีกลยุทธ์อย่างนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำเราไม่ได้วางแผนไม่ได้มีการเตรียมความพร้อม สิ่งที่เราพูดก็คงไม่เกิด เหมือนสาขาเนี่ย JNC เนี่ย ผมมาขอนแก่นครั้งแรกก็ เราไม่ได้มีสาขาอย่างนี้ ผมก็ตั้งเป้าแล้วก็ปักธงตั้งแต่ปีแรกๆที่ผมทำธุรกิจผมบอกว่า วันหนึ่ง JNC เนี่ย จะต้องมีรูปแบบแพลตฟอร์ม จะต้องมีสาขา แล้วก็วางยุทธศาสตร์เยอะแยะผมบอก ใครขายอะไร เราจะขาย คนอื่นมีอะไรเราต้องมี แต่ถ้าคนอื่นไม่มีอะไรเราจะมี นั่นหมายความว่าเรากำลังทำอะไรก็แล้วแต่ที่คนต้องการแล้วเราจะมี ที่สังคมต้องการเพราะฉะนั้นรูปแบบพัฒนาการของจอยคอยก็ค่อยๆเปลี่ยนเขาเรียกว่า reform ขึ้นมาเรื่อยๆพัฒนาจนกระทั่งเป็นรูปแบบที่หลายคนเริ่มรู้จัก แม้แต่ว่าท่านจะรู้จักจอยคอยดีแล้วแต่ก็ยังรู้ไม่หมดหรอก เพราะอาจจะรู้จักแค่ชื่อ นะครับ JNC เนี่ย เริ่มต้นจากคำว่า Joy Coin เพราะว่ามาจากคำว่าจโรสดแล้วก็ คอยก็คือจโรสดแต่จอยก็คือจอยมาเอามารวมกันแต่ทั้งสองคำเนี่ยยังไม่มีความภาคภูมิใจเท่ากับชื่อที่ผมบอกอีกนัยยะมันก็คือคำว่า Job and Career Job and Career คืออะไรครับ งานและอาชีพ หลายคนไม่รู้จักคำว่างานและอาชีพ ที่พูดตรงนี้เพราะว่าเวลาเราเตรียมการเนี่ยกว่าจะมาถึงตรงนี้เนี่ย ผมพูดอะไรเมื่อ10 กว่าปีแล้วมันเกิดขึ้น แล้วเราก็วางแผนว่าเอ้ยเราจะต้องมีแพลตฟอร์ม เราก็มี เราจะต้องเป็นช่องทางโอกาสและอาชีพให้คนเราก็มี แล้ววันนี้มันมีจนกระทั่งไม่ว่าจะเป็นรูปแบบวิธีการกลยุทธ์กระบวนการจนเป็นกระบวนทัศน์เนี่ยเราเห็นหมดว่าเป้าหมายเนี่ย มันจะส่งเสริมยังไง ที่ส่งเสริมก็เพราะว่าผมมองไปข้างหน้าเนี่ย ยิ่งภาวะเศรษฐกิจหรือว่าหลังโควิดเนี่ย เรื่องโรคภัยไข้เจ็บก็ดี เรื่องของนโยบายของแต่ละประเทศที่โลกนี้กำลังเปลี่ยนเนี่ย รูปแบบการค้าที่มันเปลี่ยนไม่เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าการทำธุรกิจที่มันเป็น globalization เนี่ยมันอาจจะเป็น deglobalization นั่นหมายความว่าบ้านใครบ้านมัน ใครที่มีความได้เปรียบเรื่องการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี เรื่องทักษะเรื่องวิธีการ คุณจะได้เปรียบไม่ว่าจะเป็นต้นทุน สิ่งเหล่านี้เป็นความได้เปรียบ แต่ในสังคมหน่วยย่อยๆ ซึ่งประเทศไทยเราเจออะไรครับ ผู้สูงวัย นะครับ ใน การวิจัยเนี่ยนะครับ ในต่างประเทศเขาก็บอกแล้วว่าประเทศไทยเราจะเป็นประเทศแรก ที่มีผู้สูงวัยเขาเรียกว่า aging society เนี่ยเข้าสู่สังคมผู้สูงวัย เขาบอกประเทศอื่นมันก็มีผู้สูงวัยเยอะแยะ ญี่ปุ่นมีอะไรเยอะแยะ แต่ที่ไม่เหมือนประเทศไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศแรกที่ผู้สูงวัยที่เข้าสู่ยุคนี้ แต่ยากจน คือประเทศอื่นมันรวยไงแต่ประเทศเรามันยากจน ทำไมถึงยากจน ผมก็ไปมองการค้าการขายเนี่ย คงอยากจะบอกว่าที่ผ่านมาเราพัฒนากระทั่งเป็นแพลตฟอร์ม มีช่องทางให้เป็นอาชีพ แล้วก็พยายามสร้างรูปแบบการทำธุรกิจ ให้มันมีขั้นบันไดของการ transform เขาเรียกว่าการเปลี่ยนจากคนที่เป็นผู้บริโภคให้มาเป็น ผู้สำเร็จ การเป็นผู้สำเร็จเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง ไม่ใช่แค่แผนอย่างเดียว มีกระบวนการ มีสินค้า มีคนเก่งพัฒนาคน สิ่งเหล่านี้กำลังค่อยๆ เปลี่ยนโดยการ ผ่องถ่ายเอาองค์ความรู้ก็ดี หรือวิธีการก็ดีไปสู่คนที่เข้ามา แต่การจะเปลี่ยนคนเนี่ยมันมีเป้าหมายเปลี่ยนใครครับ เปลี่ยนคนที่ ได้โอกาสขาดโอกาส เหมือนที่เขาบอกว่าสังคมเรามีความเหลื่อมล้ำเนี่ยอันนี้เรื่องจริง ผมไปศึกษาทุกๆพื้นที่ก็รู้ว่าแต่ละพื้นที่ในแต่ละจังหวัดนี่ก็มีรายได้ไม่เยอะ และยิ่งในอนาคตเนี่ยไหนจะค่ารักษาเป็นผู้สูงวัย จนกระทั่งผลกระทบจากโควิดเนี่ยเราจะค้นพบว่า วันนี้อาชีพหลักหลายๆอาชีพเนี่ยหายไป เหตุที่อาชีพหลักหายไปก็เพราะว่า ธุรกิจมันไม่เหมือนเดิม มันไม่มีการเคลื่อนย้ายเงินทุนไม่มีการทำธุรกิจเหมือนในอดีต แล้วมันก็เจอปัญหา แม้แต่อเมริกาเห็นไหมครับเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยทำไมไบเดนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเชิงสัญลักษณ์คือสีน้ำเงินได้ ทั้งที่ทรัมป์โอ้ดูแผนที่ประเทศอเมริกาเนี่ย ตอนเริ่มต้นสีแดงเต็มประเทศเลยตรงกลางเลยนะเต็มเกือบเต็มเลยคิดว่าเอ้ยไบเดนคงแพ้แหละทรัมป์คงชนะ ก็มีการ์ตูนล้อเขาบอกเอ้ย ฉันเนี่ยใครๆก็เลือกฉันสีแดงเต็มประเทศทำไมฉันไม่ได้วะ ไอ้การ์ตูนก็มาเขียนบอกไอ้ที่ไม่ได้ก็บอกว่าท่านที่มันไม่ได้เพราะไอ้สีแดงมันคือคนติดโควิด มันไม่ใช่คนที่เลือกท่าน ความหมายคืออย่างหนึ่งก็เลยกลายเป็นว่า วันนี้คน ไม่ได้ยอมรับกับสิ่งที่เป็นนโยบายที่มันไปแก้ปัญหาปัจจุบันทันด่วนเห็นไหมครับที่ผ่านมาทรัมป์ดีเศรษฐกิจอเมริกาดีเพราะนโยบาย America First เนี่ยมันทำให้อเมริกาได้เปรียบแล้วก็ลดภาษีด้วยนู่นนี่คนก็เลือกทรัมป์ มาได้สวยแล้วทรัมป์คิดว่าจะเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองกลายเป็นไม่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเพราะว่าไม่ได้รับการเลือกแล้วก็เป็นคนที่สี่ที่ไม่ได้รับการเลือกเป็นสมัยที่สองตั้งแต่ มีประเทศอเมริกามา เล่าถึงตรงนี้ก็จะรู้ว่านโยบายนี่เรื่องสำคัญ มันทำให้ผู้ตัดสินใจและผู้เลือกอะไรที่มันเป็นประโยชน์เรื่องนี้แหละครับผมก็เอามาเป็นข้อคิดว่า วันนี้ผมอยู่กับใคร ถ้าคนจะเลือก JNC เขาเลือกเพราะอะไร และทำไมต้องเลือก มันก็เลยเป็นโจทย์ที่ตั้งเอาไว้ในใจว่า เลือก เพราะมันมีคุณค่าที่เอาไว้ทำธุรกิจหรือแข่งขันหรือเป็นอาชีพสามสิ่งที่คนต้องการหนึ่งสุขภาพ สองเรื่องความเป็นอยู่ สามอาชีพอันนี้ปฏิเสธกันไม่ได้แน่นอน เรื่องนี้จะเกิดขึ้นในสังคมยุคผู้สูงวัยจากนี้ไปเพราะอาชีพหลักมันหาย ท่านคงได้ยินได้ฟังว่าความเป็นเจ้าของ อาชีพรอง ซึ่งมันโดดเด่นขึ้นมาแทนอาชีพหลักเมื่อก่อนเขาพูดอาชีพเสริม ถ้าเราพูดถึงอาชีพเสริมเนี่ยใครก็พูดได้นะ แต่ผมไม่ได้คิดเรื่องอาชีพเสริมแล้วจากนี้ผมมองว่า อาชีพเสริมเนี่ย ที่ไหนก็ทำได้ แต่ต่อไปคนจะเริ่มมองอาชีพรองที่ไม่ใช่อาชีพหลัก และถ้าเขามองอาชีพรองนั่นเพราะว่าอาชีพนี้มันมีสวัสดิการ มันมีความเป็นไปได้มันมีเส้นทางความสำเร็จ มันมีโอกาส มันเห็นถึงความสามารถการแข่งขันนั่นแหละคือสิ่งที่เรามอง แล้วสิ่งที่เราสร้างเนี่ยมันไปตอบโจทย์ใครครับมันตอบโจทย์คนที่อยากจะ transform ตัวเองเปลี่ยนตัวเอง ซึ่งนั่นหมายความว่าเขาจะไม่เลือกอาชีพหลักแล้วเพราะมันไม่มีตำแหน่งงานแต่เขาจะเริ่มหันมามองอาชีพรองที่เขาทำแล้วทำไมไม่เลือกเป็นอาชีพหลักเลยค่อยๆ transform จากอาชีพรองแล้วพอเมื่อมีรายได้ก็เปลี่ยนมาเป็นอาชีพหลัก เพราะฉะนั้นท่านจะเห็นว่าหลายๆคนนะครับ เดินเข้ามาในจอยคอยเริ่มต้นอาจจะไม่ได้เลือกเป็นอาชีพหลักแต่หลายคนตอนนี้ตัดสินใจแล้วครับเป็นอาชีพหลักเพราะรายได้มันแซงอาชีพที่เขาทำอยู่ ทำไมสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ก็เพราะว่าผมค้นพบไงครับระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยผมนั่งมองทุกวันว่าสังคมต้องการแล้วเวลาแปรเปลี่ยนเนี่ยสภาพแวดล้อมเปลี่ยนสังคมมันก็เปลี่ยน การเปลี่ยนครั้งนี้เนี่ยก็มองรอบบ้านด้วยว่าเอ๊ะอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเรื่อง e-wallet ก็ดีการมีสาขาก็ดีมันเป็นส่วนหนึ่งล้วนแล้วที่สร้างเนี่ยเป็นยุทธศาสตร์ทั้งนั้นเลยว่าผมจะมองอะไรข้างหน้ามันคือการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงในยกตัวอย่างนิดหนึ่งนะครับ ที่จีนเนี่ย เขาได้หยิบนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยท่านก็เอาเรื่องของ ไอ้ Silk Road เขาเรียกว่าเส้นทางสายไหมเคยได้ยินนะคำนี้ มันเกิดมาเป็นพันปีแล้วเส้นทางสายไหม แล้ววันนี้มาเปลี่ยนมาเป็น One Belt One Road ความหมายคืออะไรครับไอ้ One Belt One Road ก็คือทำทางรถไฟเชื่อมจากจีนไปสู่ยุโรป แล้วก็ทำเส้นทางรถไอ้ทำรถใหม่เนี่ยรถไม่ใช่รถที่เป็นถนนนะ เป็นเส้นทางน้ำทางเดินเรือทำท่าเทียบเรือจากจีนเลาะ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 ลงมาแล้วก็ไป อ้อมเนี่ยผ่าน ตะวันออกกลางวิ่งเข้าไปยุโรปเหมือนกันคือมันเชื่อมกันแล้วก็ One Belt และ One Road มาเจอกัน ถ้าเขาทำเรื่องนี้เนี่ยเขาออกนโยบายเพื่อให้แต่ละประเทศสร้างสาธารณูปโภคแล้วก็เส้นทางเพื่อมาเชื่อมกันเนี่ย เขาทำเพื่ออะไรไหมครับ โครงการนี้มันผ่าน65ประเทศเขาบอกเมื่อคราวที่แล้วจัดประชุมเนี่ยปรากฏว่าประเทศที่มาขอร่วมประชุมมีถึง130ประเทศ เพราะเขาเล็งเห็นไงว่าไอ้โครงการที่มีการเคลื่อนย้ายคนเคลื่อนย้ายสินค้าแลกเปลี่ยนกันเนี่ยมันจะเกิด GDP คิดเป็น GDP และสร้างงานคนได้ 4,000 กว่าล้านคน รู้ไหมว่าบนโลกใบนี้เรามีประชากรเท่าไหร่ ประมาณ 7,000 กว่าล้านคน ครึ่งโลกเลยดีกว่าว่าจะมีคนที่มีส่วนร่วมของเศรษฐกิจแล้วมันจะสร้าง GDP ที่เติบโตไป 50% ของ GDP โลกซึ่งนั่นหมายความว่านี่แหละเขามองการเชื่อมโยง เอาละครับผมยกตัวอย่างเนี้ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่านหรอกแต่กำลังเทียบเคียงว่า ผมกำลังสร้างยุทธศาสตร์ใหม่ จากนี้ไปหลังโควิดว่าผมจะทำอะไร เพราะ10 กว่าปีมาเนี่ยผมทำอะไรบ้างเตรียมการพร้อมตั้งแต่กว่าจะเราจะมีวันนี้มีสาขา ผมทำเชื่อมเนี่ยทำไมผมไปไล่จดทะเบียนทั้งก่อนหน้านี้ถ้าไม่มีโควิดนะ ผมไปจดทะเบียนแล้วที่จีน ผมไปจดเรียนแล้วที่เวียดนาม ผมมีทะเบียนแล้วที่พม่าลาวกัมพูชาไปหมดแล้ว AEC เนี่ย แล้วผมกำลังสร้างผมไม่ได้ One Belt One Road แต่ผมกำลังสร้าง เส้นทางไม่ได้บอกเส้นทางสายไหมแต่เป็นเส้นทางของอาชีพของพวกเราเส้นทางเชื่อมของเครือข่ายคำว่าเครือข่ายเนี่ย มันคือการทำให้ทุกคนที่เข้ามาได้ประโยชน์พึ่งพาอาศัยกันอยู่แล้ว นั่นคือเป้าหมาย แต่เราจะทำยังไงให้เกิดการแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นถ้าเรานึกดูนะครับแพลตฟอร์มที่นี่ ท่านมีร้านค้า เปลี่ยนหน้าร้านของท่านมาเป็นหน้าร้านของเราเปลี่ยนหน้าบ้านเป็นร้านค้าเป็นหน้าร้าน เราทำจนกระทั่งเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับว่ากระบวนการของเราได้รับรางวัล ปีที่ผ่านมาเราได้ Best Practice ปีนี้กระทรวงพาณิชย์ให้เราได้ Best Retail Franchise Award อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะ ไอ้ที่เราได้แสดงว่าเรามีขบวนการในการสร้างระบบแพลตฟอร์มของร้านค้าให้เป็นหน้าร้านที่แข่งขันได้ เป้าหมายผมที่เขาชอบผมมากเลยแล้วชอบเรามากเลยเราไป present ว่าเราเปลี่ยนร้านค้าชุมชนให้เป็น smart โชห่วย แล้วก็เปลี่ยนให้คนมีอาชีพ แล้วก็มีระบบหลังบ้านที่เสิร์ฟว่าทำยังไงเขาอยู่รอดได้จริงคืนทุนได้เร็ว เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วเราเอาเงินอุดหนุนจากขายตรงไปทำให้คนมีอาชีพ หลักคิดของผมแพลตฟอร์มเนี่ย คนเข้ามาซื้อสินค้าหลากหลายและสินค้าที่ต้องการที่เกี่ยวกับสุขภาพและความเป็นอยู่ หลังจากนั้นก็มีแผนรองรับว่าซื้อสินค้าแล้วของดีอยากเอาของไปขายก็มาทำเป็นอาชีพนักขาย ถ้าเขาขายแล้วเขาได้ประโยชน์จากงานขายแสดงว่าเขาได้รับคุณค่าที่เราส่งมอบ เขาจะมีปัญหากับเราเพราะเขาได้ประโยชน์จากการขาย พอเขาพัฒนาจะมีร้านค้าเยอะๆเขาเป็นนักสร้างองค์กรก็มีลูกขายค้าขายเยอะๆเขาเป็นเจ้าขององค์กร แล้วองค์กรนี้ก็พัฒนาตัวเองมาฝึกกับผมจนกระทั่งเขาสามารถสอนลูกทีมได้สร้างองค์กรได้พัฒนาองค์กรได้เขาก็จะเป็นผู้ประกอบการเขาเรียกว่าเป็น leader นั่นคือเป้าหมายที่ทำให้คนเนี่ยต่อไปซ้าย15ล้านค้าขวา15ล้านค้ายังไงก็ 15,000 เหมือนที่อาจารย์เกียงว่า แต่นี่ขณะอาจารย์เกียงไม่ทำอะไรเลย ทำไมถึงไม่ทำเลยก็ผมทำไง เข้าใจไหมครับต้องเข้าใจก่อนว่ามันมีคนทำ ผมเคยไปที่เขามาเล่าความลับอย่างนะเคยไปเที่ยวกับอาจารย์เกียงเนี่ยไปเที่ยวที่ฮ่องกงกันเมื่อหลายปีก่อนไปเที่ยวฮ่องกงก็ไปดูซินแสซินแสก็ดูผมสองคน ซินแสก็ชี้อาจารย์เกียงโอ้นี่สบายนะ หันมาดูผมนี่คุณนี่เหนื่อยนะ อ้าวทำไมมองงี้เขาบอกเอ้าแล้วทำไมซินแสมาก็บอกคุณทำไงอันนี้เขานั่งรับ <laughs> อันนี้ก็เล่าให้ฟังบอกผมไม่ว่าหรอกแต่ว่าผมเป็นคนที่ขยันเกิดมาผมก็ชอบทำ ผมก็ได้คิดว่าไอ้สิ่งที่ผมรู้เนี่ยมันจะพัฒนาได้เยอะอันนี้ถามจริงๆว่าอาจารย์เกียงไม่ได้เล่าถึงช็อตนี้นี่เรื่องจริงไปดูกันด้วยกันไปฮ่องกง อาจารย์เกียงเนี่ยหมอดูซินแสบอกเลยนี่สบายเลยเห็นไหมอาจารย์เกียงบอกว่านั่งเครื่องบินนี่สบายเพราะอะไร ก็ใครเป็นเจ้าของเครื่องบินนะ แล้วใครสร้างเครื่องบินล่ะจริงไหมครับ เหมือนกันครับแต่ผมว่าเครื่องบินลำนี้ไม่ได้สร้างไว้ให้อาจารย์เกียงนั่งคนเดียวมีคนหลายคนที่อยากจะนั่งแล้วก็ขึ้นมาเถอะมันสบายเพราะผมวางแพลตฟอร์มผมวางว่าให้มันจะเดินทางไปด้วยตัวมันเองแล้วก็แข่งขันได้ไปได้ทุกที่เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงของ One Belt One Road ผมก็เลยวางแผนว่า ผมจะเชื่อมร้านค้าไอมาร์ททั่วประเทศเนี่ยกลับไปเชื่อมใน ตอนนี้ผมทำได้นะ คนที่เปิดไอมาที่พนมเปญหรือก็ที่กัมพูชาเนี่ยเยอะมากนะครับตอนนี้ผมเริ่มวางแผนว่าจะไปสร้างฮับที่นั่น ผมกำลังเชื่อมโยงตอนนี้มันเชื่อมโยงได้เลยเงินโอนไปขนาดโควิดเกิดเรายังโอนเงินค้าขายกันได้สบายเลยไม่มีผลกระทบใดๆพม่าก็ทำได้ลาวเราก็ทำได้ต่อไปเนี่ยผมยังมองว่าจีนเนี่ยตอนที่เจอโควิดเนี่ยทุกประเทศแย่หมด GDP ติดลบจีนเป็นประเทศเดียวที่บวก ยังอยู่ได้เพราะเขาบริโภคกันภายใน ผมก็มองเหมือนกันว่าเราจะทำยังไงให้คนในองค์กรเราบริโภคกันเอง เพราะฉะนั้นไอ้กลยุทธ์ที่เราออกแบบนี่ว่าใครเป็นเจ้าของเครือข่ายแต่เครือข่ายเนี่ย ให้เอาสินค้ามาขายเอาของไปขายท่านอยากเอาบ้านเป็นร้านค้าถ้าท่านมีลูกทีมซ้าย15ล้านค้าขวา15ล้านค้ายังไงก็ auto ก็ขึ้นมาพูดแทนอาจารย์เกียงได้ฉันก็ auto เหมือนกัน จริงไม่จริงครับ เพราะอาจารย์เกียงนี่ขนาดไม่ต้องดูอะไรเลยแล้วระบบดีไม่ดีนะผมยกตัวอย่างคนหนึ่ง บริษัทนี้เนี่ย มีคนนะครับที่เดินออกจากบริษัทไปเพราะเขาอยากจะเป็นเจ้าของไปตั้งบริษัทเอง เมื่อ15 ปีที่แล้ว โค้ดเนี่ยเป็นโค้ดที่49ไปถาม upline ท่านแล้วก็มันหมายเลขเนี้ยโค้ดใคร ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้โค้ดนี้เนี่ยแม้ไม่มีคนทำนะยัง auto ทุกวันเลย ตกลงคนเก่งสินค้าดีหรือแผนดี มันต้องมีองค์ประกอบเยอะจริงไหมครับ เหมือนมีคนเขาถามว่าทำไมบริษัทมันเติบโตคุณเก่งเหรอผมบอกไม่ใช่ผมเก่ง คนของผมเก่ง ลูกทีมผมเก่งสตาฟผมเก่งจริงไม่จริง ผมเป็นคนออกไอเดียแต่ผมต้องเอาจริง แต่พอมีคนเก่งมันขับเคลื่อนได้ไหมครับ มันโตได้ธุรกิจนี้มันเป็นอย่างนี้ครับเป็นธุรกิจที่เกื้อกูลกัน เราไม่ได้เก่งคนเดียวแต่เราใช้ความเก่งร่วมกัน แบ่งปันความเก่งกันแต่ถ้าเราไปทำธุรกิจที่อื่นหรือทำธุรกิจอย่างอื่นเปิดธุรกิจเองท่านต้องเก่งคนเดียวรอดไหมครับ วันนี้ท่านมีทุนไม่มากก็จบเร็ว มีคนเก่งไม่เยอะก็แป๊บเดียวมีสินค้าแข่งขันไม่ได้ก็ไม่ง่ายเพราะมันก็ห้ามหันราคากัน สุดท้ายมันก็ไม่ตลอดรอดฝั่งเขาเรียกว่าอายุสั้น จอยคอยเนี่ยเราภูมิใจสินค้าที่เราผลิตเอง เป็นยาโบราณและกำลังจะพัฒนาเป็นสินค้านวัตกรรมในอนาคตใกล้ๆเนี่ยนะครับ ยาโบราณแต่ไม่โบราณ อยู่มา20 กว่าปีแล้วเพราะก่อนมาทำขายตรงนี่ก็ผลิตมาก่อนยังไม่มีใครมาทำแข่งกับเราแล้วก็ไม่มีใครแข่งได้ นี่คือสิ่งที่มันยังเป็นที่ต้องการแล้วมันกินดีดื่มดี ดียังไงนะจะเล่าให้ฟังนะครับขอออกไปนิดหนึ่งว่าเรื่องสินค้าดียังไง วันก่อนเพื่อนผมที่เป็นผู้รักษาเจอกันนะครับ ก็เราปกติเรียนหลักสูตรด้วยกันเมื่อ2 ปีแล้วมาเจอทีก็อุ้ย ส่วนใหญ่เราเจอกันจะเรียกกันพี่เฮ้ยพี่ไปทำอะไรมาเนี่ย มันดูดีขึ้นนะ ผมบอกเอาไม่รู้ไม่นานๆเจอกันทีแล้วพี่อะไรผมก็ไปทำอะไรก็ดื่มไงแล้วดื่มอะไรอยากรู้ก็เปิดให้ดูพี่มาแบ่งกันดื่มมั้งสิ ถามทำไมถึงอยากแบ่งกันดื่มเขาบอกผมหนูเนี่ยเห็น พี่เปลี่ยนจริงๆผมก็ไม่รู้มันเปลี่ยนยังไงเพราะผมก็ไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนยังไง ก็ต้องถามคนที่รู้จักผมว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนเมื่อวานใครที่ไปปูผ้าปูที่นอนผมยกมือหน่อยสิมาเปล่าวันนี้ อ๋อไม่ได้มาเลย เมื่อวานผมเนี่ยเมื่อคืนผมนอนที่ปูแมน เจอน้องอยู่คนเขากุลีกุจอพอดีผมชอบนอนที่มันนุ่มเขาบอกเอา supporter มาเสริมให้หน่อย เขาก็มาใส่ให้ เขาก็แหมดูท่าทางนอบน้อมผมจังเลยพอเป็นยังไงเขาก็เรียกผมท่านทุกคำเลย ผมก็บอกทำไมเรารู้จักกันอ๋อรู้จักกันสิก็เนี่ยหนูเจอบอสเมื่อ6 ปีที่แล้วโอ้ยจำวันได้นี่เดี๋ยวเปิดด้วยก็เปิดโทรศัพท์เปิดให้ดู นี่ไงหนูไปที่ฮ่องกงกับบอสไง ถ่ายรูปกันมาจริงวะแล้วไงเขาบอกก็เนี่ยว่าวันนี้เดี๋ยวจะมาฟังเหมือนกันไม่รู้มาหรือเปล่าวันนี้ ก็ปรากฏว่าเขาบอกเขาดีใจมากเลยนี่วันนี้มาเจอยามันดีนะนู่นนั่นนี่ก็พูดไป แม้ไม่เจอ 6-7 ปีก็ยังจำกันได้ โอ้โหเราบอกโอ้มา เจอคนรู้จักกันที่เหมือนญาติกันมาเซลฟี่กันหน่อยผมก็เซลฟี่ให้เขาดูก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วพอปูที่นอนเสร็จผมก็ให้ทิปไปหลายหลายตังค์อยู่ ปรากฏว่าเขาก็ดีใจ โอ้โหเนี่ยแต่มันเหมือนเจอญาติกันไหม เนี่ยเล่าให้ฟังนั่นหมายความว่าการที่มีเครือข่ายแล้วมันเชื่อมโยงกันเนี่ยอะไรก็แต่ มันเป็นอะไรที่ประโยชน์ร่วมกัน เล่ามาถึงตรงนี้รู้ว่ายามาดียังไงครับ ยาหยงเหิงเนี่ย เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยตอนนี้เมื่อ2 อาทิตย์แล้วนี่ก็เพิ่งประชุมกับอย.นะกำลังจะยกทะเบียนขึ้นมาที่มันเป็นยานวัตกรรมเนี่ยจากยาโบราณเนี่ยกำลังจะยกระดับขึ้นมา เพราะเราไปทำการพิสูจน์แล้วก็นั่งประชุมกันอยู่จะหาวิธียังไงว่าพรูว่ามันมีสรรพคุณอะไรบ้างจากสรรพคุณในหลอดทดลองเนี่ย4 เรื่อง เรื่องแรกลดอนุมูลอิสระเรื่องที่2เพิ่ม NK เซลล์เรื่องที่3ไปทำให้เม็ดเลือดขาวเพิ่มขึ้น แล้วก็ดีกว่าเบต้าคูแคนทำให้ภูมิต้านทานสูงขึ้น เรื่องสุดท้ายเลยไปทดลองกับมะเร็ง4 ชนิดหลอดทดลอง มะเร็งเต้านมมะเร็งลำไส้มะเร็งตับและมะเร็งต่อมลูกหมาก หยอดไปเลี้ยงกับเซลล์มะเร็งใน96 ชั่วโมงเนี่ยฆ่าเซลล์มะเร็งได้ 90% ตอนนี้ก็เราทำเฟสต่อไปเพื่อดูว่าไปทดลองในสัตว์ในคนโอเคไหม อันนี้กำลังทำเหมือนโควิดอย่างเงี้ยก็ต้องใช้เวลานะครับเหมือนวัคซีนโควิด สิ่งเหล่านี้มันเป็นความภาคภูมิใจที่ผมเนี่ยได้คิดมานานว่าเอ๊ะจะหาใครทดลองจนกระทั่งมันมีหน่วยงานที่สามารถพิสูจได้เราก็ไปทำ ผมกำลังสร้างยาตัวใหม่ที่มันเป็นภูมิต้านทาน ผมเองเนี่ยไปประชุมกับคณะแพทย์เนี่ยเพราะเวลาไปอยู่คณะอนุกรรมการประกันสังคมเนี่ยก็จะมีแพทย์มาพูดเขาบอกว่ายุคนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงภูมิคุ้มกันแต่เราสร้างภูมิต้านทาน ภูมิต้านทานคืออะไร ในสังคมเนี่ย เราอาจจะติดโควิดแล้วก็ได้แต่เราไม่แสดงอาการจริงไหมครับ เราเลยไม่รู้เราเป็นโควิดหรือเปล่าเพราะเราไม่มีอาการ แต่เมื่อเราไปตรวจอาจจะเจอก็ได้ว่าเป็นบวกก็ได้จริงไหมครับ นั่นเป็นเพราะเรามีภูมิต้านทานดี แต่ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันมันอาจจะไม่ติดแต่ไม่ได้ว่าถ้ารับเชื้อแล้วมันแก้ไม่ได้มันคุ้มกันเพราะตอนนี้ยังไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆที่ป้องกันไม่ให้ติดโควิด แต่ยาวัคซีนที่ทำมามันคือภูมิต้านทานที่ ฉีดแล้วไม่แสดงอาการหรือไม่ออกบวกมันเป็นผลไม่โพสิทีฟ นั่นหมายความว่าถ้ามีภูมิต้านทานดีเราไม่ป่วย เพราะหลายคนเนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่โควิดมาปกติเนี่ยต้องจามต้องเป็นหวัด 4-5 เดือนมาเนี่ยท่านสังเกตตัวเองไหมไม่ค่อยเป็นหวัด รู้ตัวเองว่าทำไมไม่เป็นหวัด เพราะอะไรครับ บังคับตัวเองไม่ให้ไปจามที่ไหนเพราะเดี๋ยวเพื่อนจะหมั่นไส้ จริงไม่จริง ไปอยู่คนเยอะๆกล้าไอกล้าจามไหม ไม่กล้าเลยเมื่อก่อนเป็นไงครับน้ำมูกไหลใช่ไหมเดี๋ยวนี้เป็นไหม คนหันมาดูแลสุขภาพตัวเองดีขึ้น ก็เลยไม่เป็นหวัด นั่นหมายว่าถ้าภูมิต้านทานดีมันจะไม่ป่วย เล่าถึงกลับมาว่าเพื่อนผมถามว่ามันดียังไงล่ะยาผมก็เล่าให้ฟังโอ้พี่มีของดีงั้นมาให้กินกันบ้างดิซื้อนะไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ลองไปซื้อให้ไปใช้ก่อนผมก็เลยส่งยายงหึงไปให้ คนยังอยากดื่มเลยเขาบอกฟังแล้วอยากดื่มอันนี้ก็เล่าให้ฟัง ผมภูมิใจมากผมกำลังยกทะเบียนยาเนี่ยให้มันเป็นสินค้านวัตกรรมพยายามจะทำให้ได้ เพื่อให้ไม่ใช่มีแค่สรรพคุณในการบำรุงร่างกายเท่านั้น แต่มันคือยาที่ไปเพิ่มภูมิต้านทาน อันนี้ผมพยายามจะทำเรื่องนี้ อันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าผมภูมิใจกับสิ่งที่ผมทำมาใน 20 ปีมากสำหรับยานะครับแล้วกำลังวิจัยทุกวันว่ารสชาติแบบไหนการเก็บรักษายังไงให้มันมีคุณภาพยืนยาวเราไปพิสูจน์หมดนะไปพิสูจน์หมด ยามันดีอย่างไร และตัวต่อมานี้ที่ผมไปพิสูจน์แล้วเนี่ยนะ แลบเพิ่งรายงานผมมาบอกตัวที่ผมกำลังสร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยมันดีกว่ายงเหิงอีกคุณภาพสูงกว่าอีกผมฟังอย่างนี้แล้วเป็นไงครับ ฟังแล้วเป็นไงครับ อยากดื่มไหมครับ นี่เล่าให้ฟังมันดีมาก เอาละครับในแง่ผลิตภัณฑ์เนี่ยเราก็ทำในแง่กระบวนการหลังบ้านก็ทำทุกอย่างเพื่อส่งเสริมให้ทุกท่านสามารถทำธุรกิจได้ ในแง่คนหรืออย่างเดียวครับธุรกิจนี้คือธุรกิจเกี่ยวกับคนทำอย่างไรให้คนสามารถไปพัฒนาและขยายผลต่อได้ ตอนนี้ผมจึงได้ออกแบบโครงการพัฒนาคน ไม่ว่าจะพัฒนาสตาฟพัฒนาเรื่องของคนที่เข้ามาเพื่อให้ท่านสามารถแข่งขันได้แล้วก็สามารถ ไปทำงานธุรกิจได้เนี่ย ต่อไปเราคิดว่าเราวางแพลตฟอร์มให้คนเข้ามาเนี่ย สามารถเก่งไม่ว่าจะเป็นออนไลน์และออฟไลน์ แล้วก็มีทั้งทักษะเรื่อง hard skill soft skill เหนือกันนั้นเลยคนที่ไม่เก่งเนี่ย มาเรียนอบรมกับผมใน JC Matrix เนี่ยอีกหน่อยท่านจะเก่ง เพราะตอนนี้ผมได้ทำโครงการที่ใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยท่านได้แล้ว โทรศัพท์ของท่านเนี่ย สามารถเอาไปตรวจสอบคนได้ว่าเขามีความสามารถอะไร เก่งยังไงและจะมาเป็นลูกทีมเราเขาจะทำอะไรได้บ้างเหมาะมาทำอะไร นั่นหมายว่ากำลังใช้เทคโนโลยีเรื่องของ AI นะครับที่พูดถึง artificial intelligence เนี่ย นะครับปัญญาประดิษฐ์เนี่ยกำลังทำเรื่องที่ว่าวันนี้เราคลอดโครงการแล้วว่า AI เราเนี่ย จะสามารถตรวจสอบพฤติกรรมตรวจสอบความสามารถคนในองค์กรได้ ผมตั้งเป้าไว้ว่าในอนาคตเนี่ย AI เนี่ยจะต้องบอกด้วยซ้ำว่าลูกทีมท่านเนี่ย คนไหนเก่งคนไหนไม่เก่ง แล้วต่อไปคนไหนกำลังจะจากจะบอกด้วย จะบอกอย่างนั้นเลยนะ ตั้งเป้าอย่างนี้เลยนะ เพื่อให้ท่านเนี่ยสร้างเครือข่าย active ตลอดเวลาเพื่อให้ท่านสามารถสร้างทีมและให้ทีม active ตลอดเวลาถ้าทีม active ท่านสำเร็จไหมครับ ก็อย่างที่ ก่อนหน้านี้มาบอกว่าทำไมเขาถึงมีรายได้ก็เพราะว่ามีคน active จริงไหมครับ passive มีรายได้แบบ passive มีรายได้จริงต้องมีคน active ได้ว่าคนข้างล่างต้องทำแต่ทำอะไรนะครับ บางคนเข้ามาค้าขายบางคนอยากบริโภคบางคนเปิดร้านเป็นเจ้าของ บางคนอยากเอาของมาขายบางคนเอาของไปขายต่อไประบบแพลตฟอร์มนี้มันจะตอบโจทย์ทุกความต้องการคนมันจะเชื่อมโยงกันหมด สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วครับกับที่ผมกำลังสร้างแล้วก็ค่อย reform ให้มันเป็น pattern นี้ให้มันมีกระบวนทัศน์ไปที่ทางนี้เป้าหมายคือทำให้คนสำเร็จเร็วๆ แต่ไม่เร็วแบบไม่เข้าใจนะต้องให้เขาเก่งเพราะโลกในอนาคตถ้าคุณไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าโลกจะเปลี่ยนนะแต่มันจะเปลี่ยนท่าน ท่านจะถูกเปลี่ยน เพราะท่านจะไม่เหลือตำแหน่งงานให้ท่านทำ ด้วยเหตุนี้ครับผมจึงพยายามสร้างอาชีพรอง ที่ส่งเสริมให้เกิด active aging ก็คือคนที่มีวัยตรงไหนก็แล้วแต่ยังสามารถ active ได้ มีงานทำมีหน้าที่มีความรับผิดชอบ และถ้าทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้ทุกคนเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันมีรายได้ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่ผม บอกกับท่านเป็นพันธสัญญาได้เลยว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิด แต่ในรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีเรื่องของอนาคตการเชื่อมโยงไม่ว่าจะประโยชน์อย่างไรทั้งสินค้ากระบวนการผู้คน แน่นอนครับเทคโนโลยีเป็นตัวเชื่อม กันนั้นเลยก็ต้องมีสาขา มีการเชื่อมโยงในพื้นที่แต่ละพื้นที่ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้าท่านสามารถสร้างเครือข่ายของท่านได้ แล้วทำให้เครือข่ายของท่าน active เพราะให้เขาตระหนักรู้ในหน้าที่ และสิ่งที่เขาต้องทำต้องรับผิดชอบ หน้าที่ที่เรารับผิดชอบในเครือข่ายมีอะไรบ้างมีเยอะแยะมากมายพาเข้ามาเรียนรู้ครับแล้วท่านจะสำเร็จ ซึ่งผมเชื่อไม่ยากเลย สำคัญที่สุดวันนี้ผมลงทุนแล้วครับอย่างใครอยู่ อีสานเนี่ยท่านก็ใช้พื้นที่ในอีสานมารวมกัน ถ้าพูดภาษาง่ายๆว่าบ้านไม่ต้องเช่าข้าวไม่ต้องซื้อที่นี่ก็เหมือนกันครับสำนักงานไม่ต้องเช่า ธุรกิจไม่ต้องลงทุนเยอะน้ำไฟไม่ต้องจ่ายกาแฟฟรีอินเทอร์เน็ตฟรีใช้ได้หมดจริงไม่จริง ท่านก็มีต้นทุนต่ำ เพียงอย่างเดียวครับ สร้างคนครับ และให้เขาตระหนักรู้ในอาชีพว่าเขาต้องทำมีหน้าที่อะไร ถ้าท่านทำอย่างนี้ได้ทุกคน active ท่านก็จะมีโอกาสสร้างรายได้ อาชีพที่มั่นคงและมันก็พิสูจน์แล้วครับวันนี้ไม่ได้เกี่ยงเรื่องอายุไม่ได้เกี่ยงเรื่องว่าใครจะรู้มากรู้น้อยจบสูงจบต่ำ มันเปิดโอกาสให้ทุกคนเท่าเทียมหมด เข้าถึงโอกาสทางอาชีพได้หมด นี่แหละครับก็เป็นความภาคภูมิใจว่าสิ่งเหล่านี้จะเกิด งั้นก็อยากฝากนะครับว่า เมื่อผมตั้งใจสร้างให้เกิดขึ้นแล้วเนี่ย แล้วถ้าท่านเห็นโอกาสก็จงคว้ามันซะ อย่าทิ้งโอกาส แม้นว่าท่านจะมีอาชีพแล้วทำต่อไปครับแต่ก็อย่าทิ้งครับวันหนึ่งอาชีพรองนี้อาจจะเป็นอาชีพหลักที่ท่านต้องมายึดเป็นหลักในการดำเนินชีวิตก็ได้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับสวัสดีครับ